พื้นที่อำเภอเมืองนะครับ ท่านก็เดินทางต่อนะครับมาจากถ้ำนาคานะครับมาในพื้นที่อำเภอเมือง ลงพื้นที่ต่อนะครับไปที่โครงการแลนด์มาร์คนะครับบริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงนะครับ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่บึงกาฬนะครับติดตามโครงการแลนด์มาร์คถนนข้าวเม่าริมโขงและหนุนการพัฒนาจังหวัดสู่การเป็นประตูการค้าชายแดน คุณอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้า การดำเนินโครงการพัฒนาตามผังเมืองรวมเมืองบึงกาฬหรือว่าเรารู้จักกันในชื่อแลนด์มาร์คบึงกาฬนะครับ บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬ โดยโครงการดังกล่าวสอดคล้องกับนโยบายพัฒนาสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า เชื่อมโยงการค้ากับเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซสปป.ลาว ซึ่งจะเสริมบทบาทของจังหวัดบึงกาฬในฐานะประตูการค้าชายแดนที่สำคัญของประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง สำหรับโครงการพัฒนาแลนด์มาร์คถนนข้าวเม่าริมโขงมีแผนดำเนินงานระยะเวลา สี่ ปี เริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้งบประมาณรวมกว่า ห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหก ล้านบาท ปีงบ หกหก ถึง หกแปด ปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จโครงการนี้จะกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดบึงกาฬ โดยมีพระพุทธโลกนาถนาคาชัยบุรี เป็นองค์พระประธาน ประดิษฐานณจุดกึ่งกลางของแลนด์มาร์ค พร้อมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณีและธรรมชาติ รองรับนักท่องเที่ยวจากทั้งในและต่างประเทศ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวยังเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนนะครับ ท่านก็มีการลงพื้นที่มาดูในจุดของแลนด์มาร์คบึงกาฬด้วยนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับตัวสะพานมิตรภาพนะครับ ซึ่งกำลังจะเปิดในปีนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะมีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบอลิคำไซ นะครับ ก็นี่แหละเดี๋ยวเราจะได้ใช้ตัวสะพานละนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะในส่วนของสะพานนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเลี่ยงเมืองตรงถนนนะครับ หรือว่าตรงด่านพรมแดนของทั้งสองฝั่ง สร้างเสร็จหมดแล้ว เหลือเฉพาะในส่วนของตัวสะพาน หลายๆหน่วยงานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการวางแผน เริ่มมีการขนย้ายสิ่งของต่างๆของหน่วยงานตัวเองและเข้าไปในพื้นที่ของด่านพรมแดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางศุลกากรต่างๆเนี่ยก็ก็เริ่มที่จะมีการขนย้ายไปละนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะเปิดสะพานนะครับ ก็ถือว่าในปลายปีนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม เป็นกำหนดการนะครับที่จะมีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไสนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่มาสอดรับกันพอดี จากโครงการแลนด์มาร์คบึงกาฬนะครับ มาต่อกันที่แหล่งศึกษาธรรมะและแหล่งท่องเที่ยววัดภูทอกนะครับ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ มีการตรวจเยี่ยมการพัฒนาแหล่งศึกษาธรรมะและแหล่งท่องเที่ยวที่วัดภูทอก คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววัดเจติยาคีรีวิหารหรือวัดภูทอก ในพื้นที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สรุปโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววัดภูทอก โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมผู้บริหารระดับสูงนักการเมือง เข้ากราบนมัสการและสรงน้ำหลวงตาแยงสุขกาโม เจ้าอาวาสวัดเจติยาคีรีวิหารหรือวัดภูทอกเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย สำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณภูทอก เป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติเชิงนิเวศ ประวัติศาสตร์และพระพุทธศาสนา โครงการครอบคลุมพื้นที่ภูทอกน้อย ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดภูทอก และเป็นจุดเริ่มต้นเดินเท้าขึ้นสู่ยอดภูทอก ทั้งนี้จากการศึกษาสำรวจพื้นที่พบว่าเป็นแหล่งศึกษาธรรมะ และแหล่งท่องเที่ยวที่มีความงดงาม และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ดังนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรง และมีความสะดวกปลอดภัย ต่อนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของทางขึ้นที่เป็นบันไดไม้ และสะพานไม้ จึงมีการของงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมือง จำนวน แปดสิบ ล้านบาท สำหรับการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่วัดภูทอกแห่งนี้ ซึ่งจะนำมาสู่การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี นะครับ ก็มีการพัฒนาจะมีการพัฒนาในส่วนของ ภูทอกนะครับ ในส่วนของบันไดในส่วนของสะพานให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่กระทบกับความสวยงาม ความขลังที่มีมาแต่อดีตนะครับ ก็มีการของงบประมาณไป แปดสิบ ล้านบาทเพื่อมาพัฒนาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับ ภูทอกเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ อยู่ อยู่ในตราประจำจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ทั้งแหล่งศึกษาธรรมะที่มีความสำคัญนะครับ ผู้ปฏิบัติหลายๆคนนะฮะก็มีการเดินทางมาศึกษาธรรมะที่ภูทอกแห่งนี้เยอะด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งทีเดียวนะครับ ทั้งในแง่ของการศึกษาธรรมะรวมถึงในแง่ของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา